สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดมื้อเช้านี่ผู้ใดน้อพี่น้องไปผิดศาลนะครับ ศาลนัดอีกศาลหนึ่งเนี่ยไปอีกศาลหนึ่งครับพี่น้องป๊าด ล่าสุดเลดี้พรทิพย์โพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าจอรอไปผิดศาลแล้วก็หัวเราะกับพี่น้องนะครับป๊าดนอกจากเลดี้โพสต์แล้วนะครับ แม่นิกกี้ขยี้ข่าวก็โพสต์คือกันครับ บอกว่างามไส้มีคนไปผิดศาลป๊าดทุกท่านนะครับแล้วก็เลดี้ก็โพสต์อีกว่า นัดอยู่กรุงเทพแต่นางดันไปศาลแถวบ้านป๊าดแถวบ้านก็คืออยู่แถวขอนแก่นครับพี่น้องนะครับศาลเนี่ยนัดอยู่แถวรัชดานะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ แต่ว่านะเพิ่นเนี่ยไปอยู่ศาลขอนแก่นท่านพี่น้องป๊าดเกิดหยังขึ้นนะครับ แตกตื่นนะครับ แต่เพิ่นเนี่ยบ่ได้บอกครับพี่น้องขอสงวนชื่อไว้ก่อนนะครับ แต่มีบางท่านนะครับ ศาลนัดทนายนัดเนี่ยไปผิดศาลครับพี่น้องนะครับ โอ้ย เป็นความตั้งใจหรือว่าลืมหรือเปล่านะครับ หรือว่าอ่านข้อมูลผิดหรือไม่อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยบางคนก็หัวเราะนะครับ บางคนก็แบบว่างงนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้เป็นแผนของนาง แกล้งทำเป็นไปผิดศาลนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าคงจะขอเลื่อนนั่นแหละ แต่อ้างว่าไปผิดศาลอีกคนนึงก็บอกว่าน่าจะตั้งใจหรือเปล่านะครับ บางท่านก็บอกโอ้ยปึกหรือว่าโง่หรือว่าตั้งใจนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่านางไม่ได้โง่จ้านางแค่ตั้งใจไปผิดเฉยๆป๊าดพี่น้องนะครับ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้บอกไว้ว่าเป็นไผนะครับ ว่าไปผิดศาลนะครับ แม่นิกกี้ก็ขยี้มาให้กันกับพี่น้อง แล้วก็ในส่วนของอ่าเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็พิมพ์ไว้แบบซี่ครับเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ เอฟ ซี บอกว่าโอ้ยเป็นตาสงสารเนาะบางท่านก็บอกว่าเอาให้เกียรติศาลหน่อยสินะครับ บางท่านก็บอกว่าดูข้อมูลแหน่เด้อนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าโอ้ยเป็นตาหน่ายเนาะนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าอีหลีตินะครับ บางคนก็บอกว่าใครนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อกับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ก็เลยเป็ดเกิดประเด็นกันเมื่อเช้านี้ครับพี่น้อง บางคนก็หัวเราะจนท้องขดท้องแข็ง บางคนก็บอกว่ามีแผน บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ บางคนก็บอกว่าคงลืมจริงนะครับอาพี่น้องนะครับ เอ้า นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเลขข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในส่วนของการไปผิดศาลเนี่ย ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝาก ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ